ไม่ทะนงตนเอง ไม่ยำเกรงใครจะแค่ไหนไม่สนใจ สู้มัน ความหวังยังมี วันนี้ไม่มีใคร ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้เป็นของเรา หากเมื่อวานคืนขม วันนี้ก็ชื่นชมได้ หากเมื่อวานสุขสม วันนี้ยิ่งสุขสมใหญ่ สุขทุกวันไหว เหลือที่ใจจะทน มีตำราเรื่องเส้นทางเศรษฐีจะมาเล่าให้ฟัง เส้นทางเศรษฐี เศรษฐีส่วนใหญ่เนาะเขาก็จะทิ้งร่องรอยทิ้งรอยทางเอาไว้ ในเส้นทางของเศรษฐี ก็ เราเศรษฐีก็เหมือนบัณฑิตคนหนึ่งเนาะเขารอบรู้ศิลปวิทยาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐีได้ ถ้าเราคบเศรษฐีเราเดินตามเศรษฐี ร่องรอยของเศรษฐีที่เขาทิ้งเอาไว้อะมันทำให้เราคำทางได้ ถ้ามงคล38ประการก็คือคบบัณฑิตอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรบาย